Smart #1 ราคาไม่แรงอย่างที่คิดครับ เพราะว่าเปิดตัวที่จีนแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาดูราคาในจีนกันบ้าง เริ่มต้นไม่ถึงล้านด้วยครับ ของเขาจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่นที่เป็น Pro Plus จะมีระยะทางมากถึง 535 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และรุ่นพรีเมียมวิ่งได้ไกลมากถึง 560 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ สำหรับราคาในจีน 2 รุ่น รุ่น Pro Plus นะครับ จะราคาอยู่ที่ 190,000 หยวน หรือประมาณ 990,000 บาทเท่านั้นเองครับ ไม่ถึงล้าน และรุ่นพรีเมียมราคาที่ 230,000 หยวน หรือประมาณ 1,198,000 บาทครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังอยู่ที่ 200 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 272 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาดที่ 66 กิโลวัตต์ชั่วโมง แบตเท่ากันแปลกใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมถึงวิ่งต่างกันได้ เพราะว่ารุ่นพรีเมียมจะพิเศษกว่า เพราะว่าจะถูกติดตั้งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า จะใช้เทคโนโลยีซิลิคอนคาร์ไบด์มีน้ำหนักเบาแล้วก็ลดการใช้พลังงานลงได้มากเลยครับ เลยทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้นได้ 25 กิโลเมตร ตอนนี้จะขายที่ประเทศจีนเป็นประเทศแรกนะครับ และที่อื่นๆจะตามมาที่หลังครับ คันนี้มันมีความหรูหรามากๆ ภายในสวยดูแพงสุดๆเลยครับ ภายนอกก็ออกสไตล์น่ารักมุ้งมิ้งมากๆ คันนี้จะเกิดจากความร่วมมือระหว่าง Mercedes-Benz AG และก็ Geely สองค่ายนะครับร่วมมือกันมันเลยได้รถที่มันหรูหราแบบนี้ครับ และในส่วนของข่าวสารของประเทศไทยก็จะมีเจ้าตัว Geely เองนี่แหละครับที่จะเข้ามาเล่นด้วยเหมือนกัน และอาจจะมาในนามของโปรตอนที่หลายๆคนเคยได้ยินชื่อนั่นแหละครับ รอลุ้นได้เลยครับ เพราะว่าถ้ามาทำการตลาดในบ้านเราเร็วๆ คันนี้เราได้ใช้กันแน่นอนครับ และเรามาลองบวกราคาเล่นๆกันดีกว่า ในจีนมันอยู่ที่ไม่ถึงล้านใช่ไหมครับ ถ้าเราบวกไป 2 หรือ 3 แสน ตัวเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ 1,190,000 บาท จนถึง 1,290,000 บาทเองครับ ราคาก็จะใกล้เคียงกับเจ้าตัว ZS EV ตอนที่ยังไม่ลดภาษีนะ เพราะ ZS EV ลดภาษีไปต้อง 200,000 บาท และคันนี้แถมวิ่งได้ไกลด้วยครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ ราคาเอาเรื่องเลยนะ จะปาไป 1.4 หรือ 1.5 ล้านเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าเอารุ่นเริ่มต้นจะคุ้มมากๆเลยครับในบ้านเราราคาดีแล้วก็ยังวิ่งได้มากถึง 535 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Smart #1 ราคาในจีนเพื่อนๆโดนใจหรือเปล่าครับ และเพื่อนๆคิดว่าถ้าเข้าไทยราคาจะประมาณไหนครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูลมาอัปเดตเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ